สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาแจกสูตรซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณกันนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ จะทำกินทำขายอร่อยสุดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พริกน้ำส้มก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกเหลืองนะ พริกเหลืองเวลาเราเอามาปั่นน้ำส้มนะคะ มันจะหอมมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นน้ำส้มกันก่อนค่ะ พี่ขวดก็ซอยพริกเหลืองเตรียมไว้แล้วนะคะ ปริมาณนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะ เพราะว่าบางทีก็เอาไปทำเป็นน้ำส้มต่อได้ อันนี้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ เพื่อให้เขาปั่นง่ายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นกันเลย ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมาเทใส่ถ้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มน้ำส้มเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะนำไปใช้เวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็มาเตรียมทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งกันนะคะ อัตราส่วนวันนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มพริกดองที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน 4 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตั้งน้ำซอสให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ เราก็จะคนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะ สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องเคี่ยวนานนะคะ รอแค่น้ำตาลทรายละลายก็พอ แต่ว่าขอให้น้ำซอสเขามีความเดือดขอบๆขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะเก็บตัวน้ำซอสไว้ได้นานนั่นเองค่ะ สูตรนี้ก็ทำทานได้ประมาณมื้อหนึ่งในบ้านเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำขายก็เพิ่มอัตราส่วนได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่นะเราก็จะตั้งรอให้เขาเดือดปุดๆขอบๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณของเราก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็มาเตรียมลวกเครื่องเตรียมไว้ หรือว่าเราจะลวกไปทานไปก็ได้นะคะ วันนี้พี่ขวดก็จะมีลูกชิ้น แล้วก็จะมีหมูสับนะคะทำปั้นเป็นก้อนไว้ เพราะว่าสูตรโบราณจะต้องมีหมูสับแผ่นแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็หมูชิ้นค่ะ กากหมูตรงนี้เราก็เจียวใหม่ๆเลยนะ หอมมากๆ น้ำมันกระเทียมเจียว ถั่วบด ผักชีซอย แล้วก็มะนาวนะคะ ก็เตรียมไว้ได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลวกเส้นกันค่ะ เราก็ลวกเส้นมานะคะ วันนี้พี่ขวดก็จะทานเป็นเส้นหมี่ค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำซอสลงได้เลยค่ะ ก็กะได้เลยนะคะ 1-2 ช้อนนะ มะนาวแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ สามารถปรุงได้ง่ายๆ ด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรานี่เองค่ะ ง่ายมากๆ ทำทานได้อร่อยทั้งบ้านเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ